สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวบน Facebook ของคุณอัษฎางค์ ยมนาคนะครับ ได้เขียน Facebook เอาไว้ น่าสนใจ จั่วหัว หัวคือว่าเปิดไทม์ไลน์วิโรจน์โคตรพีค แล้วก็ให้รายละเอียดนะครับบอกว่า เจ็ดเมษายน นายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์ วัคซีนจัดหามาได้อย่างเพียงพอกับประชาชนหรือยังครับ ผมประกาศไว้แล้วว่าพร้อมฉีดครับแต่ตราบใด ที่ปริมาณวัคซีนยังมีจำกัด จะให้ไปแย่งประชาชนฉีดได้อย่างไร วันที่ สิบหก เมษายน วิโรจน์พาสสก้าวไกลเดินทางไปเข้ารับการฉีดวัคซีน ยี่สิบ เมษายน วิโรจน์สอนชวนโชว์สปิริตฉีดวัคซีนเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานไม่มีเหตุผลใดเลยที่ท่านประธานชวนจะไม่ไปฉีดวัคซีนในตอนนี้ หากจะบอกต้องรอให้หมอฉีดครบก่อนแล้วประธานชวนค่อยไปฉีดก็ดูจะไม่ถูกนักเพราะการที่ประธานชวนจะไปฉีดช้าหรือเร็วก็ไม่ส่งผลให้หมอได้รับวัคซีนช้าหรือเร็วขึ้นเช่นกันเพราะทางกระทรวงสาธารณสุขได้แบ่งโควต้าในการฉีดเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบสาม เมษายน นายวิโรจน์ลักขณาอดิศรโพสต์ข้อความทาง Facebook Fanpage ยืนยันว่า ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน เป็นอะไรมากไหมวิโรจน์ นี่เป็นสิ่งที่ คุณอัษฎางค์ยมนาคนั้นก็ได้เขียนเอาไว้ บนแฟนเพจ Facebook ของคุณอัษฎางค์ยมนาคนะครับแล้วก็มีการ บอกว่าขออนุญาตตัดคลิปจากข่าวท็อปนิวเพื่อความพีค ก็มีการเอาคลิปข่าวเนี่ยนะครับจากรายการ ของท็อปนิวนะครับ มาประกอบ มาประกอบเนี่ยนะครับ กับเรื่องนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ คุณ อัษฎางค์ก็บอกว่า เพื่อความพีคดังนั้นเนี่ยเพื่อให้คุณผู้ชมได้ความพีคแบบเต็มๆจากการเขียนของคุณอัษฎางค์ แล้วก็จากคลิปที่คุณอัษฎางค์นั้น ได้ตัดมาให้ชมกันเนี่ยนะครับก็จะปล่อยคลิปให้คุณผู้ชมนั้น ได้ดูกันแบบเต็มๆเช่นเดียวกันครับ
วิโรจน์เป็นอะไรมากไหม <laughs> เป็นอะไรมากหรือเปล่าวิโรจน์
วิโรจน์โคตรพีค
อะไรนะ
วิโรจน์โคตรพีค
ถ้าจำกันได้เนี่ยคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ยนะคะก็รีบฉีดวัคซีนแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะเคยโพสต์ว่าจะไม่แย่งประชาชนรอให้ฉีดให้ครบก่อนถัดมานะคะคุณชวนหลีกภัยก็แสดงสปิริตบอกว่าจะให้บุคลากรทางการแพทย์ฉีดให้ครบก่อนปรากฏว่าเรื่องนี้คุณวิโรจน์บอกว่าทำไม่ถูกค่ะคุณชวนทำไม่ถูกเพราะคุณชวนเนี่ยควรจะต้องเข้ารับวัคซีนโดยเร็วที่สุดเลยเพื่อเป็นการเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นนะคะ
วิโรจน์เป็นอะไรมากหรือเปล่า
วิโรจน์โคตรพีควิโรจน์โคตรพีค
คุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกลก็พูดถึงเรื่องที่คุณชวนบอกว่ายังไม่ฉีดแต่รอให้บุคลากรทางการแพทย์ฉีดให้ครบถ้วนก่อนนะครับคุณวิโรจน์บอกแบบนี้ฮะ แม้คุณชวนจะมีสปิริตสูงแต่ต้องยอมรับความจริงนะว่าคุณชวนเนี่ยเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมายแรกที่ทางกระทรวงเชิญชวนให้ไปฉีดวัคซีนรวมถึงการที่นายชวนเป็นผู้แทนต้องพบปะกับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากต้องเข้าร่วมประชุมกับผู้แทนราษฎรอีกหลายร้อยคนเนื่องจากหากติดเชื้อจะแพร่กระจายให้คนใกล้เคียงอีกเป็นจำนวนมากไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณชวนเนี่ยจะไม่ไปฉีดวัคซีนในตอนนี้วิโรจน์บอกแบบนี้
วิโรจน์
ถ้าท่านอยากจะแสดงสปิริตเนี่ยท่านต้องไปฉีดเออถ้าท่านอยากจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมท่านต้องไปฉีด นะคนรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้เคารพท่านต่อไป
เหรอ
วิโรจน์เป็นอะไรมากไหม
เป็นอะไรมากหรือเปล่าวิโรจน์ ส่วนวิโรจน์ลักษณาอดิศรครับวันนี้เจ้าตัวเนี่ยออกมาเปิดเผยว่า ผมยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ
วิโรจน์โคตรพีค
อะไรนะ
วิโรจน์โคตรพีค
ไอ้ที่มีภาพปรากฏไปสังเกตการที่สถาบันบำราศในวันที่สิบหกเนี่ย
หักมุมอีกแล้ว อืม
ไปแค่สังเกตการ ไม่ได้ฉีดวัคซีน นี่เจ้าตัวออกมายืนยันวันนี้
วิโรจน์เป็นอะไรมากไหม
นี่ยังไม่รวมที่ไปบอกคุณชวนนะว่าให้คุณชวนฉีดอะแล้วตัวเองบอกว่าตัวเองรับผิดชอบอะคืออะไรอะคะ วิโรจน์โคตรพีค
อะไรนะ
วิโรจน์โคตรพีค
อันนี้ก็ลืมไปว่าตัวเองดันไปว่าคุณชวนว่าให้คุณชวนต้องไปฉีดแต่เอ้า
ลืมใช่ไหม
เรามาบอกทีหลังเรามาบอกทีหลังว่าเรายังไม่ได้ฉีดทีนี้
วิโรจน์โคตรพีค
อะไรนะ
วิโรจน์โคตรพีค
เป็นอะไรมากหรือเปล่าวิโรจน์
เออมันคือคำนี้จริงๆนะเป็นอะไรมากไหมอืม
ฮะเป็นอะไรมากหรือเปล่าแก้ขวยเหรอแก้เขินเหรอ
เป็นไปได้